สวัสดีค่ะไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดาค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะไมค์
เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช
ค่ะ วันนี้นะคะมาเราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาของอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศค่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าอาเซียนเนี่ยย่อมาจากอะไร
ค่ะ ไม่รู
ไม่รู้
้
ค่ะสำหรับอาเซียนนะคะก็ย่อมาจาก Association of Southeast Asian Nations ค่ะ
ค่ะ หรือที่แปลเป็นภาษาไทยนะคะว่าสมาคมประชาชาติแห่งอาเซียนตะวันออกค่ะ
ค่ะ สิบ ประเทศของอาเซียนนะคะก็ประกอบไปด้วยกัมพูชา ไทย บรูไน พม่า ฟิลิปปินส์ แล้วก็มาเลเซียค่ะ
ค่ะ แล้วก็ลาว สิงคโปร์ เวียดนาม แล้วก็อินโดนีเซียค่ะ
ค่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าอาเซียนบวกสามเนี่ยมีประเทศอะไรอีกบ้าง
อ่ะ
ไม่รู้ใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะประกอบไปด้วยจีน
มันก็จะมี จีน
ญี่ปุ่น และก็เกาหลีค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เราก็ได้รู้กันไปแล้วว่าสิบประเทศอาเซียนเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็เรามาทำความรู้จักภาษาง่ายๆของแต่ละประเทศกันก่อนดีกว่า
ของอาเซียนใช่
ในสิบประเทศอาเซียน เอาที่ประเทศอะไรกันดีก่อน
บรูไนค่ะ
บรูไน บรูไนนี่เขาใช้ภาษาเดียวกับใครคะ
บรู มาเลเซียค่ะใช
มาเลเซียอ่า
่
แล้วอย่างคำว่าสวัสดีของบรูไนเนี่ยเขาจะพูดว่าไงคะดา
เขาจะพูดว่า Selamat datang ค่ะ
อืมซา Selamat datang ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอย่างสมมติถ้ามีใครสักคนมาทำอะไรดีให้กับเราเนี่ยแล้วเราอยากขอบคุณเขาเนี่ยเราจะพูดว่าไงคะ
ง่ายนิดเดียวเองค่ะ Terima kasih ค่ะ
อีกรอบได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ Terima kasih ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าอย่างสมมติเนี่ยเรากำลังจะลาจากกันละเราจะพูดว่าอะไร
Selamat ดังติงกันค่ะ
Selamat tinggal
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ก็ไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก
ก็จริงๆเราก็เป็นคำง่ายๆที่เราควรจะรู้ไว้ในเบื้องต้น เพราะว่าเดี๋ยวปีห้าแปดเนี่ยเราจะเปิดประเทศอาเซียนใช่ไหม่อ่ารู้สามคำนี้ไว้ก็ก็น่าจะพอเป็นอะไรที่นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันก็จบแล้วกับสองประเทศแรกก็คือบรูไนและ
ใช มาเลเซียค่ะ
มาเลเซียต่อไปจะเป็นประเทศไหนนั้นต้องติดตามชมค่ะ
ไป
ค่ะ มาต่อกันที่ประเทศต่อไปก็คือประเทศ
ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ว
สิงคโปร์เขาใช้ภาษาอะไรในการสื่อสารกันคะ
เขาใช้ภาษาจีนในการสื่อสารค่ะแต่เขาเอ๊ะแต่ภาษาจีนเนี่ยเขาจะใช้เป็นภาษาพูดที่เขาสื่อสารกันนะคะแต่ถ้าเกิดทางราชการเนี่ยเขาจะใช้ภาษาอังกฤษค่ะแล้ววันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนกันดีกว่าเพราะว่าอย่างภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเรารู้กันเยอะแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเรามา
เรียนรู้ภาษาจีนอ่าแต่จริงๆแล้วภาษาจีนเนี่ยก็ค่อนข้างรู้จักกันเยอะแล้วแหละเนาะเพราะคนไทยเราก็มีคนไทยเชื้อสายจีน
ให้ความสำคัญกับใช่ ใช่ค่ะ อยู่มากค่ะ
อาศัยอยู่ค่อนข้างมากก็น่าจะรู้กันละก็ลองมาดูอีกทีทบทวนอีกทีเผื่อบางคนอาจจะหลงลืมไปค่ะเริ่มกันที่คำแรกคำว่า
ใช่ ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีพูดว่า
หนีห่าวค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นสมมติว่าเราเจอกันเราจะบอกสวัสดีกันก็จะพูดคำว่าหนีห่าว
หนีห่าวค่ะ
ก็จะมีเสียงอังกฤษมาอีกนิดนึงนะจริงๆแล้วคำนี้คืออย่างสมมติว่าเราต้องสวัสดีคนจำนวนมากเนี่ยเขาเราก็จะเปลี่ยนจากคำว่าหนีห่าวเป็นหนีเมื่อห่าวอ่านี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะขอบคุณใครเนี่ยเขาก็จะพูดว่าเซียเซียค่ะ
อืมเซี่ยเซี่ย
ง่ายไหมคะ
อ่า
ง่ายนิดเดียวเองคือแบบมันเป็นคำที่แบบว่ากระทัดรัดแล้วก็ใช้แบบได้ง่ายมันเป็นคำแบบรวดทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเราก็ได้ยินกันบ่อยกับคำพว่กนี้อย่างนี้ห่าวเซี่ยเซี่ยอะไรอย่างนี้อ่าแล้วอย่าง
ใช ใช่ค่ะ
เราจะลาก่อน นะคะ
ลาก่อนใจเจียนค่ะ
ใจเจียนนะคะ
ใช่
แล้วถ้าอยากสมมติเราแบบว่ามีคนพิเศษอย่างเงี้ยเราก็ เราอยากจะบอกอะไรเขาก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยจะมีคำพูดประมาณไหนไหมคะดา
ค่ะ อันนี้เพราะชอบชอบค่ะหวานอันค่ะ
หวานอันเออความหมายประมาณว่าอะไรคะ
ใช่ น่ารักฝันดีค่ะ
อ่า ก็สำหรับคนที่มีคนพิเศษอยู่นะคะ
แล้วน้องนายมีไหมคะเนี่ย
อันนี้คงต้องหลังไมค์นะคะ สำหรับคนที่มีคนพิเศษอยู่นะคะก็แนะนำคำนี้ให้ลองใช้กันดูคำว่าหวานอันค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวต่อไปเป็นประเทศอะไรนั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราติดตามชมต่อไป
ตามชมกันค่ะ อ่าต่อไป
เราจะมาเรียนรู้ภาษาอีกภาษาหนึ่งที่ว่าอยู่ใกล้บ้านเราเลยค่ะ
คุ้นเคยดีแหละจริงๆแล้วก็
ใช่
ก็น่าจะฟังกันรู้เรื่องเป็นภาษาที่ฟังฟังง่าย
เป็นภาษาที่ว่าคล้ายๆใช่คล้ายๆกับภาษาไทยเลย
อ่า ค่ะ
คือแบบมันไม่มีความเปลี่ยนแปลงแต่ว่าแค่ว่าน้ำเสียงอะไรของเขาเนี่ยมันอาจจะเพราะกว่าใช
อะไรอะจะดูน่ารักขึ้นอ่าแต่คือภาษาเนี้ยเราจะไม่พูดกันเอง
่ ใช่
อ่าเราจะให้เพื่อนเราคนหนึ่งมาพูดภาษานี้อ่า
เราจะมี คนนี้พูดเพราะจริง
จริงคือเหมือนแบบว่าสำเนียงอะไรเขาจะได้
เป๊ะหมดทุกอย่าง
เราก็เลยจะมอบหน้าที่ให้ไปเขา
ใช่
ก็อยากรู้ว่าเป็นใครก็
ติดตามค่ะ ตามเรากันไปตามเราไปดูดีกว่าว่าใครคนนั้นที่จะพูดภาษาลาว
ไปไปหาเขากันดีกว่า อ้า
เอ้ย
ว นี่เพื่อนเราอ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมนายธีรพันธ์สาครครับชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับ
อืมก็วันเนี้ย เราอะทำงานชิ้นหนึ่งแล้วเราจะแบบว่าเป็นเอาคำของแต่ละประเทศในสิบประเทศอาเซียนเนี่ยมามานำเสนอแล้วมันถึงประเทศประเทศหนึ่งอะ
อ๋อ
แล้วเราคิดถึงเธอมาก
โอเคฉันน่าจะเดาออกประเทศ
เธอว่าประเทศอะไร
ลาวแน่เลยใช่ไหม
อ่าเพื่อนเราเก่งมากเห็นไหมคะก็เราอยากรู้ว่าว่าอย่างคำว่าสวัสดีอะของของประเทศลาวเขาพูดว่ายังไงเหรอ
อ๋อสวัสดีของประเทศลาวเหรอ สำบายดีบอ
สบายดีบ่
ใช่แล้ว
อ่ะแล้วอย่างคำว่าขอโทษ
ขอโทษ ขอโทษก็เป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนพูดกับว่าภาษาไทยของเราแต่สำเนียงเขาจะเป็นเพี้ยนๆออกไปเหมือนภาษาอีสานบ้านเรานั่นเองไง
อ๋อแล้วอย่างคำว่าลาก่อน
ลาก่อนก็ลาก่อน
ลาก่อน
ไม่ใช่ลาก่อน
ลาก่อน
เกือบแล้ว
โอ้ยยากอ่ะนี่ไงเราถึงคิดถึงเธอไง
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ ใช่ไง
อ่าแล้วอย่างแบบว่ามีคำอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มไหม
อืมก็อย่างสมมติว่าถ้าเกิดเรารู้จักกันเราจะพูดคำว่ายินดีที่รู้จักก็จะ ยินดีที่ได้รู้จัก
อ๋อคือมันก็จะเหมือนพวกภาษาอีสานบ้านเราเนาะ
อืม ใช่ไหม ใช่ใช่เหมือนภาษาอีสานบ้านเราเลย
อ๋อ ก็ก็ขอบคุณมากสำหรับประเทศเรา
โอเคดีมากเลย
อาจจะ ให้อยู่ต่อในประเทศต่อไปหรือเปล่าอ่ะรอดูค่ะ
โอ้ โอเคครับ
อ้าว
อ้าว
ไม่อะ
มาเหรอไม่รู้อ่ะ
ไปตากล้องอยู่
อ๋อเป็นตากล้องอยู่
อ้าวอยู่นี่ไง
โอเคต่อไปเราจะมาเรียนรู้ภาษาต่อไปเป็นภาษาอะไรคะ
เป็นภาษาพม่าครับ
ใช่ คนนี้เป๊ะพม่าจริงๆเสียงเขาเป๊ะหมดทุกอย่างค่ะ อ่าและเจมส์คะสมมติถ้าเกิดเราจะพูดคำว่าสวัสดีอ่ะเราต้องพูดว่ายังไง
สวัส สวัสดีของพม่าเหรอ
ใช่
มิงกะลาบา
ยากเนาะ
ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนที่เราไปเที่ยวเราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเขาทักทายเราก็ไม่รู้อะ
ใช่ แต่ตอนนี้เริ่มรู้เรื่องแล้ว
เริ่มรู้แล้วพอพอรู้อะ
ไปบ่อยค่ะเอาแล้วอย่างคำว่าขอบคุณนะคะต้องพูดว่ายังไง
ขอบคุณเหรอ เจซูตินบาแด
อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดพอเราจะลาลาจากเขาแล้วเราอยากบอกว่าลาก่อนเนี้ยเราต้องพูดว่าไงคะ
ลาก่อนเหรอ เจ๊โจรแม่
อ๋อเจโจนแม่เห็นไหมคะภาษาเขายากจริงพม่า
เขายากจริงถ้าเกิดเรา
ใช่
ไม่ค่อยแบบว่าจะศึกษาเท่าไหร่เราก็ไม่ค่อยรู้
อืมอันนี้คือศึกษามาเยอะนะคะ
ก็ไม่ค่อยศึกษาหรอกแต่ไปเที่ยวบ่อยไง
เอ่อเที่ยวบ่อยโอเคสำหรับเทปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามภาษาต่อไปกันดีกว่าค่ะมาอยู่ไหนมาตอนนี้ไม่รู้ว่ามาอยู่ไหนเดี๋ยวตามหามาก่อน
ใช่
ทำอะไรอ่ะ
อ้าว มาอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกอะดูดิ อันนี้ที่ไหนเนี่ย
ไปไหน บ้านเราบ้านเราไหม
เอาบ้านสวยบ้านสวย
บ้านเรา
อ่ะ อ่ะ เพิ่งจบมา
ภาษาละ
กับ กับภาษาพม่าเมื่อกี้ได้คุณครูดีค่ะ
อ๋อภาษาพม่า ใคร
พี่เจมส์ของเรา
เขาเป๊ะ
ใช่เป๊ะมาก
เป๊ะมากจริงๆค่นนี้เอาภาษาอะไรต่อเวียดนามไหม
ใช แม่นปะ
เวียดนามพอได้อยู่นะอ่า
เป๊ะนะไอ้รูปร่างหน้าตา
จะพอเป็นภาษาเวียดนามได้ไหม
อ่าเพราะว่าเขาบอกว่าเวียดนามคล้ายจีนคนจีนพอเหมือนไหม
พอได้เนาะ
ได้ได้
ก็มาที่คำแรกกันเลยดีกว่าอย่างคำว่าสวัสดีของภาษาเวียดนามเนี่ย
อือฮึ
เขาจะพูดคำว่า ซินจ่าว
ซินเจ้า
อืมซินจ่าวแปลว่าสวัสดีอ่า
แต่มันก็ไม่คล้ายกับภาษาจีนเลยนะ
ไม่รู้สิแต่คือการแต่งตัวอะไรอย่างนี้เขาก็คล้ายๆอยู่นะเออก็
อ๋อโอเคมันได้มันได้อยู่ใช่ แล้วถ้าเกิดสมมติอยากจะแบบขอบคุณใครสักคนอย่างเงี้ยเออ
อ่า ขอบคุณ กามเอิญ
กะกามเอิญ
เออกามเอิญแปลว่าขอบคุณเนาะเราจะพูดยากนะพูดยากอยู่นะ
โอ้ เอ อ พูดยากใช่พูดยาก
ภาษาตอนแรกจะ
ใช่
เออนิดนึง
แล้วถ้าเกิดแบบสมมุติถ้าเกิดพอเราไปเที่ยวกันเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยแบบอยากจะลาก่อนแบบเออบ๊ายบายอย่างเงี้ยต้องพูดว่าไง
ลาก่อน ลาก่อนตามเบี้ย
เอ้ยเพราะอ่ะแบบชอบอ่ะ
เสียงเราจะสูงมากก็ถ้าออกเสียงผิดยังไงต้องขอโทษด้วยพยายามแล้วจริงๆแต่ค่อนข้างยาก
เออ อ่าฮะ ไม่แต่เขาก็แต่มาริวันก็เป๊ะนะคะเห็นไหมพูดได้ตั้งสามคำ
อ่าได้ตั้งสามคำรับรองเปิดอาเซียนเนี่ยคุยกับเขารู้เรื่อง
อ่า ใช่ ถูกต้อง
เออ
อยากจะบอกว่าพวกเราแบบเน้นกับอ่าเขาเรียกว่าคำที่ว่าง่ายๆแล้วแบบว่าทุกคนจะต้องได้จะต้องได้ใช้จริงๆอย่างคำสวัสดีอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องได้ใช้ใช่ไหมแล้วเวียดนามก็เพิ่งผ่านไป
คำง่ายๆ ที่ว่าใช้ได้จริง อืม ก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นประเทศไหนในสิบประเทศอาเซียนเราก็ไปติดตามกันต่อค่ะ
อ่าฮะ ต่อไป
ต่อกันที่ประเทศฟิลิปปินส์
ต่อไปฟิลิปปิ
ค่ะ อยากจะรู้จัก
มา มาริวันอยากรู้อะไร
อยากรู้ว่าเราจะสวัสดีเป็นภาษาฟิลิปปินส์ได้ยังไง
สวัสดีง่ายมากเพราะด้วย Kumusta
Kumusta
yes Kumusta
อ่าได้อยู่เนาะ
ใช่
แล้วคำว่าขอบคุณล่ะ
ขอบคุณ Salamat
Salamat
Salamat Salamat ไหมเอ
Salamat นะ แล้วอย่างคำว่าลาก่อน
อ ลาก่อน อันนี้ก็ง่าย Paalam
Paalam
Paalam Paalam
เออจริงๆแล้วเราก็มีเพื่อนเป็นฟิลิปปินส์นะ
จริงป่ะจริงที่ไหน
อยู่ในเฟซ
อยู่ในเฟซ
เฟซบุ๊กอ่า
อยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ Facebook โซเชียลทำให้เราสามารถรู้รู้จักเพื่อนไปด้วยเอ้ยไปได้ทั่วประเทศเลย
ใช่ ใช่ เป็นเหมือน เป็นเหมือนการซ้อมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวปีห้าแปดเนี่ยเขาเปิดประเทศใช่ไหม
ใช่ ใช่
ประเทศไหนตอนไหนก็จะเข้ามาประเทศไทยเนี่ย
เออ
การที่แบบบางทีมันก็เป็นประโยชน์อย่างนึงนะ
อ่าฮะ
อ่ามันก็ทำให้เราได้ฝึกการเรียนรู้
ฝึกภาษาใช
อ่า ในระดับหนึ่งอย่างสมมติใครมีเพื่อนที่เป็นฟิลิปปินส์เหมือนกัน
่
อยากสวัสดีเขาพูดไปเลย Kumusta
Kumusta
อืม
แต่ถ้าเกิดอยากจะสมมติเขาทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยเราอยากขอบคุณเขาก็ง่ายๆ
เออรู้สึกขอบคุณ
Salamat
อืม
อืม
ถ้าเราจะเกิดคำลาก็
ลาก่อน
ปลา
Paalam ง่ายเห็นไหมง่ายนิดเดียวเองอยากจะบอกถ้าเกิดทุกคนแบบว่าใส่ใจที่อยากจะศึกษาภาษาต่างๆเนี่ยเราก็
มันไม่ยากนะ
ใช่ไม่ยากเลย
มันอืม
คือแบบถ้าเกิดเราสนใจเนี่ยเราทำได้อยู่แล้ว
ก็ใกล้ครบแล้วสิบประเทศ
ใช่ใช่และอีก
เหลือประเทศอะไร
สองประเทศและอีกสองประเทศ
จำได้ไหมจำได้ไหม จำไม่ได้ใช่ไหมดูเทปต่อไป
นะ
ต่อไปเป็นภาษากัมพูชา เราจะไปถามผู้รู้อีกแล้ว พอจะเดาออกไหมว่าเป็นใครไปหาเขาดีกว่าปะ แบบอะไรเยอะแยะ
แบกกระเป๋าเพื่อนน่ะ
กระเป๋าใครเนี่ย
เพื่อนมาด้วยกันแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรจำไม่ได้
เหรอหนักไหม
หนัก
ทิ้งมากเลยทิ้งไปเลยทิ้งทิ้งเลยทิ้งอย่าไปสนใจ
ทิ้งทิ้ง
อืมเข้าเรื่องของเรา เราสัมภาษณ์เธอไปกี่ประเทศละ
ประเทศที่สองแล้วเอ้ยสองประเทศแล้วไม่ผิดอันนี้จะเป็นประเทศที่สามลง
อ้าว ประเทศแรกอะไร
ประเทศแรกลาวไง
ลาว แล้วก็
พม่า
พม่าแล้วก็
จะเป็นกัมพูชาต่อไป
กัมพูชา เอาเข้าประเด็นเลย
อ่ะ
อยากได้คำว่าสวัสดีอ่ะ
สวัสดีของกัมพูชาเหรอจุมเรียบสว
จุมเรียบสัว
ใช่
อืม
อืมมันเป็นภาษาที่มีโทนเสียงที่เสมอกันอืมเวลาเราพูดจะแบบยากอ่ะเพราะว่าเราไม่ใช่คน กัมพูชาเนาะ
ลำพังแค่รอเรือรอลิงบ้านเราก็ก็ยากนะเออ
ใช่เรายังพูดไม่ถูกเลย
เออ แล้วคำว่าขอบคุณอ่ะ
ขอบคุณของเขาเหรออืมอืมออกุลอ่ะ
ออกุล
อืม
ออกุล ขอบคุณออกุล
ขอบคุณออกุลอันนี้มันถ้ามันยากก็ง่ายง่าย
อ่าฮะ
ถ้ามันยากก็ยากยาก
อ่าแล้วอย่างคำว่าลาก่อนอ่ะ
ลาก่อนเหรอโซมาเลียเฮ้ย
โซมาเรียเฮย
ใช่แล้ว
โซมาเรียเฮยแปลว่า ลาก่อน
ขอบ เอ้ยลาก่อนถูกแล้วแม่หมื่นหมื่น
อ่าลาก่อน ไหวไหม
ไหวไหวไหวโอเค
โอเค ตอนนี้ก็สัมภาษณ์กันมา ทำรายการกันมาจะครบละสิบประเทศ
จะครบแล้วใกล้แล้ว
ก็เหลืออีกกี่ประเทศ ต่อประเทศต่อไปจะเป็นประเทศอะไร เราไปดูกัน อ่าก็มาถึงประเทศสุดท้ายของสิบประเทศอาเซียน
ใช่ก็คือประเทศไทยนั่นเอง
ประเทศไทยอ่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยความแตกต่างของประเทศไทยเราคงไม่ต้องแนะนำกันแล้วแหละ
เพราะว่าทุกคนรู้กันหมดแล้วใช่ไหม
เนาะ เออแต่แต่ที่อยากจะขอแบบฝากไว้หน่อยก็คือ อยากให้ทุกคนน่ะใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
ใช่แล้ว
เพราะต่อให้จะเป็นภาษาเราก็จริงแต่แบบบางครั้งเนี้ยตามโซเชียลต่างๆเนาะเราจะเห็นแบบว่ายังจะมีคนบางกลุ่มใช่ใช้ภาษาแบบ
อ่าฮะ ใช้ภาษาที่ผิดใช่
เฮ้ยมันอ่านได้เหรอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
กำกวมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ไว้
อืม คือ อนุรักษ์ภาษาของเราด้วยเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยก็มีเฉพาะแค่คนไทย
ใช่
และคนไทยก็เป็นแค่คนกลุ่มหนึ่งในโลกใบนี้คิดดูว่ามีกันแค่หกสิบกว่าล้านคนที่ใช้ภาษาเนี้ย
ใช่ ใช
เออแล้วถ้าเรายังใช้กันผิดๆอ่ะ
่
แล้วถ้าวันหนึ่งภาษาไทยมันสูญหายไปอ่ะ มันก็น่าเสียดายนะ
ใช่ภาษาไทยอะ
อืม
ชาวต่างชาติอะเขาชื่นชมภาษาไทยมากด้วยจะบอกให้
จริง แบบว่าบางทีไปไหนคนต่างชาติที่พูดภาษาไทยได้เราแบบรู้สึกดี่ใจเนาะอ่า
ใช ดีใจใช่
ก็อยากจะฝากไว้ อยากให้ทุกคนแบบใช้ภาษาให้ถูกต้อง ก็สำหรับวันนี้ตลอดทั้งวันที่เรา
มาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษา
ได้แบบทำคลิปแนะนำ อ่า
อาเซียนทั้งหมดสิบประเทศเนี่ย
จริงๆแล้วมันมันก็ค่อนข้างน้อยแหละ แต่ว่าประเทศละแค่สามสามคำเองแต่คือ
ใช่
เราคิดว่าไอ้สามคำเนี้ยมันน่าจะเป็นสามคำที่เราเอาไปใช้ในชีวิตได้จริงๆ
อ่าฮะ
อ่าเลยก็อยากจะให้ทุกคนน่ะฝากฝากทุกคนเอาไว้ ก็ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องขอโทษ ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆ
ค่ะ
พวกเราพยายาม อยากให้เห็นถึงความพยายามของเรามากก่ว่าว่าเราเต็มที่เราตั้งใจกับมันจริง
พยายามแล้วใช
ๆ ก็ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็ขอโทษไว้ตรงนี้ค่ะก็อยากจะฝากทุกคนเอาไว้กับคลิปวิดีโอของเราคลิปนี้คลิปให้ความรู้ทั้งหมดสิบภาษาอาเซียน
ก็ขอโทษด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ค่ะ
อ่า ก็ดีไม่ดียังไงก็ฝากติชมด้วยละกันนะ
ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บาย